รู้สึกว่า เอ่อ เสรีภาพมีอย่างจำกัดในสังคม มันเหมือนถนนที่แคบลงเรื่อยๆอะ <laughs> ถ้าจะให้เปรียบอะ แต่เป็นเส้นทางที่ อืม แคบลงจนจะถึงทางตันไหมอะไรอย่างเงี้ย คือโดยปกติจะไม่ค่อยชอบคิดว่ามันมีทางตันอะ มันก็จะมีทางออกแหละ แต่ว่าอันนี้มันแบบ มันจะหลีดไปสู่ซอยที่เล็กมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนเรารู้ คนที่อยู่รู้สึกอึดอัด แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าแบบ เอ๊ะ มันจะ มันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ แต่คิดว่ามันจะต้องเปลี่ยนแปลงแหละ วันหนึ่งมันจะต้องแบบมีทางออกของทุกอย่างอยู่แล้วอะ คือแบบไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์ไหนอะ มันมีคนมาถามเราเยอะอะ คนจะตีกันไหม เขาจะคุยกันได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เรากังวลหรือเปล่าอะไรเงี้ย จากที่เราไม่กังวลเลย คือเป็นคน คิดบวกมากๆนะกับเรื่องของการคุยกันได้อะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่า คนสองคนน่ะ ถ้าได้นั่งด้วยกันแล้วสบตากันน่ะ จะไม่มีทางตีกันอย่างแน่นอน อันนี้เป็นความเชื่อพื้นฐานเลย เพราะคนถามปุ๊บก็ อันนี้คือคำตอบ ตอบแรกเลยอะค่ะ แล้วก็คิดแบบนั้นจริงๆนะ แล้วก็วันที่เกิด เกิดงานน่ะ มันก็เห็นว่ามันเป็นแบบนั้นนะ คือถ้าแบบตกลงปรงใจมา มันแปลว่าทั้งสองคนน่ะทำใจมาแล้วแหละ ว่าจะมาเจอกับคนที่ไม่รู้จัก แล้วก็จะมาคุยอะไรไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วเขาจะตีกันได้ยังไงอะ แต่ว่าคนจะถามเราจนเราก็แบบ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาถามจนกระทั่งเรารู้สึกว่าแบบ <laughs> เกิดอะไรขึ้นก็เกิดอะ สมมติว่าเราสองคนมีความขัดแย้งกันอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆจะให้มีคนมาตรงกลางแล้วก็บอกว่าเอ้ยเราสองคนต้องคุยกันแบบเนี้ย เราคิดว่าเราไม่คุย อืม แล้วก็เราไม่ใช่คนนิสัยที่จะแบบให้คนมาบอกว่าแบบ คุยกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ มาตั้งคำถามหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คิดว่าบทสนทนานั้นนะมันน่าจะต้องเริ่มจากคนสองคนน่ะ คือไม่ใครก็ใครคนหนึ่งต้องเริ่มก่อนน่ะ อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ความเงียบก็ ก็เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่ว่ามันสุดท้ายอะ ไอ้ความเงียบเนี้ย มันไม่เงียบไปตลอดแบบชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมงแน่นอน มันต้องมีคนที่อึดอัดแล้วพูดขึ้นมา แล้วมันก็ไปได้จากบทนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วมันเป็น คำยืนยันของงานวิจัยชิ้นหนึ่งค่ะ เอ่อ หรืออาจจะมีหลายชิ้นก็ได้ แต่ว่าเราอ่านมาแค่ชิ้นเดียว เอ่อ ของ Cambridge อะไรเงี้ย ว่า จริงๆแล้วคนเราอ่ะไม่ได้แบบคนที่ต่างขั้วกันสุดๆนะคะ ไม่ได้แตกต่างกันทางความคิดขนาดนั้น แต่เราอ่ะแตกต่างกันที่อคติ เพราะว่าเราอ่ะมีความรู้สึกว่าคนที่อยู่อีกขั้วตรงข้ามอ่ะจะต้องต่างกับเราตรงกันข้ามเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเราไม่ได้ต่างกันอย่างที่เราคิด อืม เราอ่ะเหมือนกันมากกว่าที่เราคิดเยอะมากค่ะ แต่เราคิดไปเองแล้วไงว่ามันต่าง พอการที่ได้มานั่งคุยกันอย่างที่ยกตัวอย่างงานวิจัยของ Cambridge เนี่ย เขาก็จัดเป็น focus group เหมือนกัน เอาคนที่คิดว่าเห็นต่างกันมากๆมานั่งคุยกัน ปรากฏว่ามันไม่ได้ต่างไง อย่างของ Thailand Talk เนี่ย เอ่อ จากที่จัดงานนะคะ แล้วก็จาก feedback ที่ได้อะ แล้วก็สิ่งที่เราเห็นน่ะ ก็ ก็ยืนยันอีกเหมือนกันว่าเราไม่ได้ต่างกันอย่างที่เราคิด เราอะเหมือนกันมากกว่าที่เราคิดเยอะมาก อืม ใช่ค่ะ เพราะว่าต่อให้เราตอบ เอ่อ เราตอบต่างกัน แต่หลักคิดเราอะใกล้เคียงกันมากๆ อืม หรือว่าเราตอบเหมือนกัน เราก็มีความต่างในความเหมือนนั้นน่ะ คือเราไม่ได้คิดเหมือนกันไปซะทุกอย่างอะ ต่อให้มันอยู่ในโลกใบเดียวกันนะคะ เราก็ไม่ได้คิดเหมือนกันไปหมดอะไรเงี้ย หรือคนที่มันแบบคิดว่าอยู่คนโลกคนละใบอะ กลับเหมือนกันซะด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แต่เป็นเพราะว่าเราไม่คอนเน็กกันเอง เราไม่แบบ เราไม่มีพื้นที่ในการเชื่อมต่อแลกเปลี่ยน เราก็เลยคิดกันไปเองว่าแบบเรา เราต่างกันเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ นึกอยู่ตลอด นึกอยู่ตลอดเลยว่ามันจะมีอะไร เพราะว่าก่อน Thailand Talks อะค่ะ สักประมาณปีสองปีอะ ก็คุยกับหลายหน่วยงานมากเลยว่าแบบ จะทำยังไงดี แล้วก็นัดคุยกับแบบเยอะมาก คุยกับเด็กๆเอง คุยกับสถาบันที่คิดว่าจะเปิดพื้นที่ได้ คุยกับทั้งผู้ใหญ่ คุยกับทั้งเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอิ่ม ก็มองเห็นทางออก คือการคุยกัน แต่ยังนึกออก นึก นึกเครื่องมือไม่ได้ เพราะว่า คิดว่าเครื่องมือเก่าๆอ่ะใช้ไม่ได้
เพราะว่า
มันใช้ไม่ได้แน่นอน เพราะว่า เด็กรุ่นนี้เขาไม่ ไม่มีความไว้วางใจ ผู้ใหญ่ เอ่อ ซึ่งผู้ใหญ่ก็ยังมองเห็นแต่เครื่องมือเดิมๆ การตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ ที่มีแต่คน มากประสบการณ์อะไรเงี้ยค่ะ แต่อาจจะไม่ได้ มากประสบการณ์ยาวนานในการทำงานน่ะ แต่ ไม่ได้มีมากประสบการณ์ของการฟัง เอ่อ กลุ่มคน รุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ พอ จริงๆแล้วมันมีความเขาเรียกว่าไงนะบริแบบ ชุด ลักษณะหรอของคนรุ่นรุ่น รุ่นที่แบบเป็นคณะกรรมการสมานฉันท์นะคะที่จะแบบคิดว่าประสบการณ์ของตัวเองมีเยอะแล้วเราจะฟัง เราจะฟังคนน้อยอ่ะเหมือนกับเออเรามีประสบการณ์เยอะต้อง แบบฟังเราอะไรเงี้ยคราวนี้อย่างเด็กอะค่ะเขา สิ่งที่เขาขาดกลับกลายเป็นเรื่องฟังเราอะ ต้องเขาต้องการคนที่ฟังเราแค่นั้นเองอะค่ะดังนั้นน่ะก็คือ สอง ขั้วเนี้ยไม่สามารถคุยกันเองได้ เอ่อแล้วการมีคนกลางอะก็ไม่ตอบโจทย์ด้วย คือคนใดคนหนึ่งก็ไม่ตอบโจทย์เพราะว่าเขาไม่เชื่อไงคือผู้ใหญ่เองก็ไม่ trust เอ่อคนตรงกลางว่าจะต้องมันต้องเป็นคนของเขาใช่ไหมอย่างของเด็กอ่ะเขาไม่ได้หมายว่าต้องเป็นคนของเขา แต่เขาก็มองไม่เห็นว่าใครจะมาเป็นตัวแทนของใครได้เพราะว่าของเขาก็แบบหลากหลายเหลือเกินอะไรเงี้ย เพราะว่าเคยคุยกับเด็กๆอ่ะเขาก็บอกว่าแบบคือในกลุ่มเขาเองเขาก็ไม่เข้าใจกันเองหรอกทั้งหมดอะไรเงี้ยเพราะว่าบางคนก็ คิดฝันไปไกลอะไรเงี้ยค่ะบางคนก็ยังอยู่ในกรอบกติกาอะไรเงี้ยคือ ตัวเขาเองก็ไม่มี consensus ไม่มีฉันทามติไม่มีอะไรตรงกลางที่พอจะไปคุยยกก้อนนี้เป็นข้อเสนอที่จะไปคุยอะไรได้อะไรเงี้ยหรือข้อเสนอที่มีอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะไปชนกับขั้ว conservative ได้อะ อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่า สุดท้ายสิ่งเดียวอ่ะก็คือเขาต้องคุยกันอ่ะ มีคนกลางหรือไม่มี เอ่อ ก็ได้อ่ะ ประมาณนั้นนะคะแล้วก็อยู่ในช่วงแบบ กำลังคิดว่าเอ๊ยยังไงดีมันก็คิดแฮชแท็กแบบกับกลุ่มคนที่ไปคุยกันเยอะมากมีทั้งสื่อมีทั้งองค์กรภาคประชาสังคมภาครัฐอะไรเงี้ย ก็มีแฮชแท็กแบบคุยกันได้ด้วยนะก็คือเราก็คิดว่ามันต้องแบบคุยกันได้เราก็เดินสายคุยกับแบบอย่างที่บอกอ่ะคือคุยกับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่สถาบันอะไรเงี้ยพยายามให้เขาแบบ ออกมาเจอกันอ่ะแต่ว่ากรอบความคิดตอนนั้นอ่ะทุกคนก็ยังคิดว่าต้องเอาคนมาออกทีวีอ่ะ แต่ว่าพอคนมาออกทีวีอ่ะมันมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันก็คือแต่ละคนอ่ะมันมีแฟนคลับติดตัวมา มันเหมือนกับเราไปตั้งวงนั่นแหละตั้งวงปุ๊บถ้ามี เอฟ ซี มาตัว leader อ่ะก็จะคุยแบบนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้ามันไม่มี leader อ่ะมันก็จะคุยแบบนึงแต่ว่าผลลัพธ์มันก็จะต่างกันเหมือนกันอะไรเงี้ย ดังนั้นเราก็เลยมองว่าอ๋อไปคุยออกทีวีไม่ work แหละ ก็กำลังคิดหาเนี่ยแหละแบบเอ๊ะจะยังไงดีหรือว่าเราจะทำแคมเปญแบบโซเชียลมีเดียแคมเปญแล้วก็ train คนแบบ train facilitator แบบบนออนไลน์ อ่ะเราก็ทำนะก็คือไปหาวิทยากรจากต่างประเทศมาแล้วก็ เอ่อเปิดรับสมัครแล้วก็พยายามมองหาว่าแบบจะเอายุทธศาสตร์ห้ายุทธศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะที่เกี่ยวกับออนไลน์แบบ dialogue อะไรเงี้ย จะไปใช้ก็ train มาทั้งปีเนี่ยปีหกสี่นะคะก็คือ train คน อีก track หนึ่งก็คือทำเรื่องเกี่ยวกับการแปลเปลี่ยนความขัดแย้ง ก็ เอาเรื่อง เอ็น วี ซี เอาเรื่อง process work อะไรอย่างเงี้ย มาอบรม เราก็ทำเป็นสอง track แบบนี้เราก็คิดว่าเออเราจะสร้างคนขึ้นมากลุ่มนึงแล้วก็ให้เขาลองไปแบบเปิดบทสนทนาในแบบพื้นที่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็มาถอดบทเรียนว่าอันเนี้ยก็ไม่ work ในความรู้สึกตอนนี้นะคือถ้าจะให้ถอดบทเรียนเนี่ยคือ เอ่อ คนกลางเป็นใคร โดยส่วนตัวเราก็ไม่ trust คนกลางเหมือนกัน